สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสปโตะบอลเช้านะครับแน่นอนช่องเราช่องใหม่นะครับเรื่องของบอลลีกดองบอลช่วงเช้าบอลบราซิลบอลอเมริกาใต้แล้วก็บอลอาร์เจนตินาบอลเมเจอร์ลีกนะครับจัดมานะครับกด Subscribe ไปได้เลยส่วนวันนี้ครับเน้นๆ3คู่ครับประจำวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่30มีนาคมนะครับวันนี้ก็มีทั้งฟุตบอลบราซิลแล้วก็ฟุตบอลอาร์เจนตินามาฝากนะครับดังนั้นก็ถ้า3คู่ไม่สะใจสามารถกดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ไปรับตัวพิเศษตัว VIP ได้นะครับนอกนั้นเนี่ยก็ไม่เสียเวลานะครับดูไปที่3คู่คู่แรกในวันนี้ไปที่เกมระหว่างบาเยียโครินเทียนครับตอนนี้ฟุตบอลลีกของบราซิลเพิ่งเปิดฤดูกาลนะครับวันนั้นก็สดๆใหม่ๆเลยนะครับโดยเตะกันในเวลา 6 โมงเช้านะครับก็แน่นอนนะครับเรื่องของตามตารางคะแนนเนี่ยทางฝั่งคู่นี้เนี่ยเรียกว่าค่อนข้างสูสีนะครับโดยตอนนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มเปิดฤดูกาลนะครับเพราะนั้นก็ตารางคะแนนยังไม่มีผลแต่ก็ถ้าเช็คจากขนาดทีมเนี่ยปัจจุบันโครินเทียนอยู่อันดับเรียกได้ว่าค่อนข้างเหนือกว่านะครับเพราะว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ส่วนบาเอียเป็นทีมไซส์กลางนะครับซึ่งถ้าเช็ค5เกมหลังสุดเนี่ยผลงานในบอลรัฐก่อนหน้านี้เนี่ยบาเอียชนะ4เสมอ1เกมที่แล้วเนี่ยชนะทางเชียร่า 3-2 นะครับแล้วก็มีเสมอกับวิกตอเรีย 1-1 ส่วนโครินเทียนในนัดที่แล้ว เสมอกับพาเมรัส 0-0 นะครับแล้วก็คว้าแชมป์บอลรัฐนะครับก็คือบราซิลเปาลิสต้ามานะครับเพราะฉะนั้นความมั่นใจเนี่ยกำลังพุ่งพรวดฟอร์มโดยภาพรวมดีพอๆกันนะครับอย่างไรก็ตามคู่นี้เจอกันมาช่วงหลัง5ครั้งเนี่ยโครินเทียนเหนือกว่านะครับตามสถิติชนะไป3ครั้งแล้วก็เสมอ1แล้วก็บาเอียชนะเกมเดียวนะครับเจอกันมาล่าสุดเดือน12ปีที่แล้วเนี่ยโครินเทียนก็ชนะบาเอียเลย 3-0 นะครับด้านความพร้อมครับวันนี้ก็คงจัดเต็มลงด้วยกันทั้งคู่นะครับ ทางฝั่งบาเอียเนี่ยประกอบไปด้วยทางด้านตัวหลักนะครับกองหน้าเนี่ยเป็นทางเอริกนะครับแบ็คขวากิลเบโต้นะครับตัวกองกลางมีโรดิโก้มีทางด้านยาโก้นะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านโรนัลโดสตราดาส่วนทางฝั่งโครินเทียนนะครับประกอบไปด้วยกองหน้าครับเมมฟิสเดอร์ปายนะครับพร้อมลุยที่เหลือมียูริอัลเบโต้ครับมีทางด้านแกโร่ครับตัวกองกลางมีมาติเนสกับดานิเอเล่นะครับแนวรับในกุสตาโวเอนิเก้นะครับมีอังเจเลลี่แล้วก็ประตูเป็นฮูโก้ ซัวซ่านะครับเพราะนั้นเกมนักเตะเนี่ยโครินเทียนเหนือกว่าครับแน่นอนนำโดยเดอปายนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยอาจจะเหนื่อยในการต้องมาเยือนแต่ตามเงื่อนไขเนี่ย เรียกได้ว่า ทางฝั่ง บาเอียเนี่ยเหนือกว่า 0.5 นะครับผมมองว่าโครินเทียนมีโอกาสไม่แพ้ครับแล้วก็ค่อนข้างหลากหลายกว่าเกมรับค่อนข้างเหนียวมีโอกาสจบเสมอนะครับให้เชียร์ที่โครินเทียนครับจบ 1-1 และสกอร์ต่ำยิงกันน้อยตามภาษาบอลบราซิลนะครับส่วนคู่ที่2นะครับไปดูที่เกมระหว่างทางด้านวาสโกดากาม่าครับจะเจอกับซานโตสครับคู่นี้เตะกันเวลา 4:30 ก็เตะเร็วกว่าคู่ที่แล้วนิดหน่อยนะครับซึ่งก็แน่นอนตารางคะแนนยังไม่มีผลว่าเกมนี้เป็นเกมแรกวาสโกเนี่ยเป็นทีมที่ขึ้นขึ้นลงๆนะครับระหว่างบราซิลลีกสูงสุดกับลีกรองส่วนทางด้านซานโตสเนี่ยก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่ที่เพิ่งกลับขึ้นชั้นมานะครับปัจจุบันเนี่ยมีทางด้านเนมาด้วยนะครับเนมาก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนคงถูกส่งชื่อซึ่ง5เกมหลังสุดครับวาสโกมีชนะ3แล้วก็แพ้2นะครับเกมที่แล้วเนี่ย แพ้กับฟลาเมงโก 1-2 นะครับแล้วก็มีชนะทางด้านโนวาอิกัวคู 3-0 นะครับเพราะนั้นถ้าเจอทีมต่ำชั้นกว่าเนี่ยวาสโกก็เหนือกว่าแต่พอเจอทีมยักษ์ใหญ่ด้วยกันวาสโกยังลำบากส่วนซานโตสเนี่ยชนะมา4แล้วก็แพ้1นะครับเกมที่แล้วเนี่ยชนะคอริติบ้า 4-1 นะครับในฟุตบอลรัฐแต่ก็มีแพ้ทางด้านโครินเทียน 1-2 เพราะนั้นก็ฟอร์มยังแกว่งพอๆกันอย่างไรก็ตามเนี่ยคู่นี้ได้เช็ค head to head นะครับสถิติช่วงหลังเจอกันมา5ครั้งเนี่ยทางด้านซานโตสเนี่ยชนะไป3นะครับวาสโกชนะ1แล้วก็เสมอ1ที่ซานโตสชนะนะมีชนะ 4-1 1-0 และ 1-0 นะครับตอนนั้นตามสถิติเนี่ยทางฝั่งซานโตสยังเหนือกว่านะครับด้านความพร้อมครับวันนี้เนี่ยวาสโกก็ยังประกอบไปด้วยตัวเก่าๆจากยุโรปที่ไปเล่นนะครับพวกทางด้านทีมที่ปาเยตนะครับแล้วก็นักเตะอย่างฟิลิเป้คูตินโญ่หรือนักเตะลิเวอร์พูลนะครับกองหน้าเป็นเวกัตติส่วนทางฝั่งทีมอย่างซานโตสนะครับก็แน่นอนนำโดยสตาร์หลักๆนะครับกองหน้าเนี่ยเป็นทางชุดเดิมนะครับกองกลางมีโทมัสลินคอนนะครับตัวเก่าที่เคยเล่นกับยูเวนตุสที่เหลือมีโซตาโดครับตัวริมเส้นซิคินโยซัวเรสเนี่ยก็กองหน้าตัวเป้านะครับส่วนทางด้านเตะอย่างเนมาน่าจะมีชื่อเป็นสำรองไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะเกตนักเตะถือว่าพอกันนะครับแต่ก็วาสโกเล่นในบ้านก็เลยต่อด้วยราคาเสมอเพราะฉะนั้นให้เชียร์ซานโตสครับผมว่าซานโตสค่อนข้างเก่าแล้วก็น่าจะไม่แพ้คู่นี้น่าจะยิงกันเยอะด้วยเพราะเกมรับไม่ดีทั้งคู่เชียร์สกอร์สูงและเชียร์ที่ซานโตสนะครับส่วนคู่ที่3นะครับโยกย้ายไปที่บอลอาร์เจนตินากันบ้างครับเกมระหว่าง นีเวลโอบอยนะครับเจอกับโบคาจูเนียร์ครับคู่นี้เตะ ตีห้าครึ่งนะครับก็ถ้าชื่อชั้นทีมเนี่ยทางด้านโบคาดูดีกว่านะครับแต่วันนี้ต้องมาเยือนดังนั้นถ้าเช็คตามตารางคะแนนเนี่ยบอลอาร์เจนตอนนี้เตะมาแล้วทั้งหมด ประมาณ10นัดนะครับเพราะนั้นก็เริ่มเห็นหน้าเห็นหลังตามตารางคะแนนเนี่ยปีนี้นีเวลโอบอยออกสตาร์ทไม่ดีครับอยู่อันดับ14มี8แต้มส่วนทางฝั่งโบคาจูเนียร์อยู่อันดับ2มี23แต้มนะครับตามหลังจ่าฝูงยังตีเกแค่แต้มเดียวนะครับเพราะนั้นโบคายังดูเหนือกว่าตามตารางคะแนนฟอร์ม5เกมหลังสุดเนี่ยนีเวลชนะเกมเดียวเสมอ2แล้วก็แพ้2นะครับเกมที่แล้วเนี่ย เสมอกับทางด้านเอสตูเดนเตส 1-1
เคลียร์ไปก่อนเลยครับไม่สนแล้วครับ
เฮ้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวัดกันตามตารางคะแนนเนี่ยทางฝั่งโบค่ายังดูดีกว่านะครับเพราะว่านีเวลเนี่ยอยู่ท้ายตารางแล้วก็5นัดหลังสุดเนี่ยชนะแค่เกมเดียวนะครับด้วยเกมที่สามารถชนะทูคุมันได้ 2-1 ส่วนนัดที่แล้วก็สามารถเสมอเอสตูเดนเตสแค่ 1-1 นะครับส่วนโบค่าเนี่ยชนะมา5เกมรวดนะครับชนะทั้งทางด้านดีเฟนซ่า 4-0 มีชนะเซ็นทรัลกอร์โดบา 3-0 แล้วก็ชนะทางโรซาโล 1-0 นะครับตอนนั้นโบค่ายังดูชัดกว่าด้านเทเวสคู่นี้ครับ เจอกันมา5ครั้งหลังโบค่าจูเนียร์ชนะถึง4ครั้งนะครับเสมอ1แล้วก็นีเวลชนะ1โบค่าจูเนียร์4ครั้งหลังสุดชนะรวดคือ 2-1 1-0 3-1 และ 1-0 เพราะฉะนั้นโบค่าก็ยังดูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโบค่าจูเนียร์จะประกอบไปด้วยตัวหลักๆนะครับอย่างเอดิสันกาวานี่นะครับพร้อมลุยนะครับที่เหลือเนี่ยก็เป็นทางพวกทางด้าน กิมิเนสนะครับนอกนั้นเนี่ยมีอารากอนนะครับมีเซนอนแนวรับมีมาร์กอสโลโฮอดีตนักเตะแมนยูแล้วก็ประตูเป็นมาเชซินนะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่างโบคาจูเนียร์นะครับประกอบไปก็ค่อนข้างสมบูรณ์เนเวลโอบอยเนี่ยไม่มีทางโฮยอสแล้วก็ทางไลนติรวมถึงโซซ่านะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยโบคามีโอกาสชนะหรืออย่างแค่แย่ๆคือเสมอนะครับตามเงื่อนไขเนี่ยโบคาบุกมาเหนือกว่าราคาเสมอให้เชียร์ทีมเยือนครับจะเปลี่ยนนะ 2-1 เชียร์โบคาและสกอร์สูงนะครับนี่คือทัศนะ3คู่ของบอลเช้าประจำวันนี้นะครับเพราะนั้นก็เรียกได้ว่าถ้า3คู่ไม่สะใจสามารถคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ไปรับที่เด็ดแบบ VIP ได้นะครับส่วนวันนี้ย้ำอีกรอบนะครับบาเอียเจอโครินเทียนให้เชียร์โครินเทียนครับจะไม่แพ้ฟันธงจบ 1-1 แล้วสกอร์ต่ำคู่2นะครับวาสโกดากามาเจอซานโตสซานโตสจะบุกชนะ 2-1 เชียร์ซานโตสและสกอร์สูงคู่3นะครับโบคาจูเนียร์เจอนิเวลโอบอยให้เชียร์ที่โบคาจูเนียร์ครับจะชนะ 2-1 เชียร์โบคาจูเนียร์และสกอร์สูงนะครับนี่คือ3คู่ประจำวันนี้ส่วนตัวชัวร์วันนี้เนี่ย จัดไปที่ทางด้านซานโตสครับวันนี้จะไม่แพ้ไปอย่างน้อยแล้วมีโอกาสที่จะบุกชนะวาสโกได้นะครับให้เชียร์ซานโตสและสกอร์สูงนะครับเป็นเน้นๆทีมเดียวประจำวันอาทิตย์นะครับเพราะนั้นก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจผมและทีมงานกันได้วันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ